สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้วครับ เมื่อคืนอยู่ดีๆก็อยากทำเพลงขึ้นมา แต่ว่าอยากทำเพลง cover นะ กูน่าจะเลี่ยนกับการทำเพลงของตัวเองอ่ะ กูก็เลยเออทำเพลง cover เพลงอุบัติเหตุของเกซี่คาเฟ่แต่กูรู้สึกว่ายังยังไม่ดี แต่เดี๋ยวค่อยแกะ วันนี้กูมี task list ที่ต้องทำเยอะมาก หลังจากที่เมื่อวานทำเนื้อไปใช่ไหม แล้วก็มีกูล้างจานที่กินไปแล้วแหละ เหลือล้างหม้อล้างอะไรพวกนี้ อันนี้คือล้างจานอย่างแรก แล้วก็ซักผ้าเพราะว่าผ้าจะหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลงไปกินข้าวเลยซักผ้าลงไปซักซักผ้าเนี่ยก็จะลงไปกินข้าวเลยทีเดียว แล้วก็ขึ้นมาทำงานตอนเย็นก็จะออกไปเอาของที่ซูเปอร์สปอร์ตที่เซ็นทรัลคือไอของที่กูจะเอาเนี่ยก็คือของที่กูสั่งไปแล้ว มันก็คือแว่นกันไอแว่นแว่นว่ายน้ำอ่ะกับหมวกว่ายน้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้กูยืมเพลินไงแล้วก็แว่นเนี่ยอยากซื้อแบบไอแว่นสายตาหน่อยเออซึ่งราคามันก็ถูกเพลินส่งมาให้ก็เลยซื้อไปเลยกูน่าจะให้เขามาส่งที่นี่เนาะเออแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าออกออกบ้านบ้างเหอะออกห้องบ้างเหอะนั่นแหละเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอเริ่มวันไปทำ task ก่อน task เยอะเหลือเกินเดี๋ยวแล้วก็ตัวงานเซิร์ฟเวอร์เขา down กูก็จัดการอะไรต่อไม่ได้ก็รอไปนิดนึงโอเค ไปเริ่มวันล้างจานก่อน ล้างจานเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมของลงไปซักผ้าวันนี้แดดน่าจะดีนะคิดว่าตอนบ่ายถ้าสมมติว่าแดดไม่ดีนี่เซ็งเลยนะสมมติว่ากูซักเสร็จแล้วฝนมานี่คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวร้านป้าละไปกินข้าวร้านป้า กินข้าวร้านป้าเสร็จแล้ววันนี้สั่งกะเพราหมูสับไม่มีไข่ดาวเออกะเพราหมูสับอย่างเดียวยังไงน่ากินไหม มันชิวๆเหมือนกันนะวันนี้มันแบบนิ่งๆทำหลาย task เสร็จแล้วนะวันนี้ก็คือ task แรกก็คือซักผ้าเสร็จแล้ว task ที่สองก็คือไม่ไม่ใช่ซักผ้าล้างจานอาบน้ำซักผ้ากินข้าวนี่ perfect เลย ก็เหลือทำงานกับไปเอาของทำงานวันนี้ก็น่าจะมีเรื่อง เอส โอ เอ นิดหน่อยแล้วก็ รอข้อมูลนะ เอามาทำ logout ต่อ ติดหลายวีเหลือเกินไปถึงแล้ว อ่ะมาตอนเย็นแล้วจากตอนกลางวันที่กูลงไปกินข้าวร้านป้าใช่ป่ะแล้วกูก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปอีกทีนึงเก็บผ้าขึ้นมาตากใช่ป่ะพอกูตากเท่านั้นแหละคือก่อนหน้าที่กูจะตากอ่ะไอ้เหี้ยแดดแม่งออกแบบผ้ากูแห้งแน่ๆวันนี้ผ้ากูแห้งแน่ๆสรุปสุดท้ายไอ้เหี้ยฝนตกกูเซ็งเลยเนี่ยแล้วตอนนี้มันยังครึมๆอยู่เลยไม่รู้คือมันตกแล้วหยุดไปรอบนึงแล้วนะหยุดไปตอนหกโมงแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะยังตกต่อหรือเปล่าแต่ว่ามันครึมๆอ่ะแล้วก็ผ้าไม่แห้งอ่ะแล้วก็นั่งทำงานไปงานยังเปื่อยๆเรื่อยๆยังไม่ออกอ่ะมานั่งเซ็ง อยู่หน้าทีวีตั้งแต่ประมาณห้าโมงแล้วก็เปื่อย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 มากแล้วก็สั่งกุซี่แห้งสั่งกุซี่แห้งไปแล้วก็ต้มมาม่าเติมเข้าไปพอรู้สึกว่าเอ้ยน้อยจังน่าจะไม่อิ่มอะไรเงี้ยสุดท้ายอิ่มไอ้เหี้ยอิ่มจัดเลยอิ่มมากๆอืม <coughs> แล้วก็วันนี้ก็อืมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ชิวๆเดี๋ยวคงนั่งดูทีวีแล้วก็นั่นแหละแต่ว่าเซ็งซักผ้าปุ๊บแม่งฝนตก ไอ้เหี้ยกูลืมกูมีอีก task หนึ่งก็คือกูต้องไปเอาของที่เซ็นทรัลใช่ไหมเอ้ยเออเดี๋ยวอีกอีกสักพักเดี๋ยวออกไปเอาของที่เซ็นทรัลดีกว่าไอ้ไอ้นี่อะไรวะแว่นแว่นว่ายน้ำกับหมวกว่ายน้ำเออใช่เดี๋ยวไปเซ็นทรัลแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาของกันมาแล้วกัน มึงกูวูบหลับไปเหี้ยกูตื่นอีกทีนี่ตีสองไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยแม่งวูบวูบเลยวูบจริงกูจำได้ว่ากูหลับไปตอนไหนวะตอนหัวค่ำอ่ะคืออยู่ๆก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวกูจะไม่ไป เอาของแล้วไม่ไม่ไปเอาของที่เซ็นทรัลนะนะแล้วก็วูบไปเลยกูก็เหี้ยมาตื่นอีกทีในตีสองเหี้ยทำไมกูตื่นเช้าจังวะเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็กูโทรหาเพื่อนๆเพื่อนๆก็หลับหลับปุ๋ยเลยเออเอาไงดีวะจะไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วนอนดีไหมนอนต่อดีไหมเหี้ยเหลืออะไรวะเนี่ยเออแต่ก็ควรตัดคลิปนะแต่ว่าวันนี้คลิปไม่มีสาระเลยเลยแต่ว่าจริงๆวันนี้มัน productive มากเลยนะในมุมมองกูอะเพราะว่าใน task ที่กูอยากทำอะสำเร็จเกือบหมดเลยขาดขาดแค่ไอออกไปเอาของเพราะว่ามันฝนตกด้วยแหละฝนตกอะไรทุยฝนตกตอนเย็นเออฝนตกตอนเย็นแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าเออไม่ออกดีกว่าเดี๋ยวแม่งเสี่ยงออกไปแล้วติดฝนอะไรอย่างงี้อ่า งงตัวเองเลยว่ะอะไรของกูเนี่ยต้องตั้งสติต้องตั้งสตินิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละโอเคแล้วมั้งนอนไม่เป็นไรหรอกเวลากูจะเพี้ยนปะเนี่ยกูไม่อยากให้เวลาตัวเองเพี้ยนเลยเฮ้ยเซ็งตัวเองเซ็งตัวเอง แต่ว่า อ้ายอะไรวะเนี่ยทำไมกูนอนหลับปุ๋ยสบายเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูบ่นอะไรวะเนี่ยกูอ้ายงงงงงงแต่นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตั้งสติเดี๋ยวกูจะไปตัดคลิปแล้วแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมในวันที่ productive ของผมแต่ไม่มีอะไรเลยวันนี้จริงๆมันมีนะ น่ารักนะทุกวันนะก็ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่ที่เฟิร์นบอกโอเค ไปแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดูความวุ่นวายของผมในแต่ละวันไปเฮียวันนี้หักมุมสัตว์เลยอยู่ๆก็หลับ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับ